สวัสดีครับ ผมนาวาโทบุญเชิด แจ่มเที่ยงตรง ครูวิชาการบริการ สำหรับในวันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการพับผ้าเช็ดมือ เป็นรูปต่างๆนะครับสำหรับรูปในวันนี้ จะพับเป็นรูปหมวกพระฝรั่งสำหรับผ้าเช็ดมือที่ใช้พับนะครับ จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือมีด้านทั้งสี่ด้านเท่ากันนะครับ วิธีการพับรูปหมวกพระฝรั่งอันดับแรกให้คลี่ผ้าออกนะครับ หงายตะเข็บครับ ต่อจากนั้นเราจะแบ่งผ้าเช็ดมือออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับ โดยพับส่วนล่างขึ้นไป นะครับ ประมาณ เศษ1/3ของผ้านะครับ ต่อจากนั้นพับส่วนบน ลงมาทบที่ส่วนล่างนะครับ แล้วรีดให้เรียบนะครับ จากนั้น พับแบ่งครึ่งกึ่งกลางนะครับ เพื่อหาเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ แล้วคลี่ออกเราจะเห็นมีรอยพับนะฮะเป็นรอย กึ่งกลาง ต่อจากนั้นเราพับด้านข้างด้านซ้ายนะครับ ให้ชายผ้ามาชนที่เส้นกึ่งกลาง ขั้นตอนต่อไปด้านขวานะครับมา ชนกันที่กึ่งกลางผ้าพอดี ต่อจากนั้น พับมุมด้านบนด้านซ้ายนะครับ ลงมา ให้ขนานกับเส้นผ่าศูนย์กลางของผ้า ต่อไปด้านขวาพับจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ แล้วรีดให้เรียบนะครับผลัดกลีบขั้นตอน ต่อจากนั้น พลิกกลับด้านนะครับ พับแบ่งครึ่งนะครับ ให้สันด้านบนกับด้านล่างลงมาเสมอกัน ในขั้นตอนนี้เราจะมีรูปสามเหลี่ยม2รูปนะครับ เราจะพับ แบ่งครึ่งรูปสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายก่อนนะครับ พับเข้ามา เวลาพับแล้วต้องให้ส่วนยอดเป็นมุมแหลมนะครับ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปในชายผ้านะครับ กลับด้านครับ สามเหลี่ยมที่เหลือพับแบ่งครึ่งเช่นเดียวกัน ให้ยอดแหลมนะครับ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปในชายผ้า ต่อจากนั้นก็ถึงวิธีขั้นตอนการดึงนะครับ จับด้านข้างสองด้านนะครับ ตรงรอยพับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้ววาง อันนี้ก็จะได้รูปหมวกพระฝรั่งนะครับหนึ่งรูป สำหรับใช้วางในโต๊ะอาหารนะครับ